สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ ผู้จับจองดวงดาว ในอนาคตที่โลกสามารถเดินทางข้ามดวงดาวได้ด้วยความเร็วแสงจากการใช้องค์ประกอบของดวงอาทิตย์ กาแล็กซี่กว้างใหญ่มาก ทางรัฐบาลไม่สามารถสำรวจได้เพราะต้องดูแลเรื่องจำนวนคน พวกเราสามารถหาดาวที่อยู่อาศัยได้ แต่ดวงดาวมีมากมายจนนับไม่ไหว พวกเขาจึงหยุดการขยายนิคมไป แต่ว่าพวกเขาก็ให้ประชาชนหรือเอกชนไปสำรวจดวงดาวโดยให้สิทธิ์การเป็นเจ้าของดาวที่ตนบุกเบิก มีประชาชนหลายคนไปจับจองดวงดาว พวกเขาจะได้ยานอวกาศรุ่นเก่าไปเพื่อสำรวจ และเรื่องนี้เกิดขึ้นชายคนหนึ่งก็ได้ไปเข้าร่วมโครงการจับจองดวงดาว เขาชื่อรอน ตอนที่หนึ่ง ทางรัฐบาลได้ประกาศโครงการจับจองดวงดาว รอนเขาสนใจอย่างมาก เขาจะได้ดาวเป็นของตัวเอง จึงไปยืนยันตัวว่าจะสำรวจดวงดาว รอนได้ยานอวกาศรุ่นเก่าและได้รับการฝึกเพื่อใช้ยานอวกาศลำนี้ รหัสยาน จี แซด สามหกสองแปด เป็นยานประเภทสำรวจ รอนมองดูยานลำนี้ มันเก่าตั้ง แปดสิบ ปี ยังใช้ได้อยู่ไหม เจ้าหน้าที่คงเข้าใจรอนจึงบอกถึงจะเก่าแต่บินได้แน่นอน รูปร่างของยานลำนี้ทำให้นึกถึงรถแทรกเตอร์แถวบ้าน ถึงมันจะมีขนาดใหญ่เท่ากับรถบัสก็ตาม หลังจากดูยานแล้ว เจ้าหน้าที่ก็เชิญรอนไปเซ็นเอกสาร หลังจากอ่านดูแล้วก็เซ็นไปสรุปเห็นสรุปเนื้อหาได้ว่าทางรัฐบาลไม่รับผิดชอบชีวิตของผู้สำรวจ และเมื่อผู้สำรวจเชื้อเพลิงหมด ก็ต้องเสียเงินเติมเชื้อเพลิงเอง และข้อที่สำคัญที่สุดภาษีดวงดาว เมื่อผู้สำรวจจับจองดวงดาวจะมีคนของรัฐไปเช็คว่าเหมาะสมไหม แล้วเลือกทรัพยากรให้ส่งกลับโลก แต่ก็ยังมีเวลาให้เตรียมตัวหนึ่งปี ในการจัดตั้งอาณานิคม ถ้าทำไม่ได้สิทธิ์ในการครอบครองจะตกเป็นของรัฐของรัฐบาล นายรอนก็ไปเข้าร่วมเข้าหลักสูตรเร่งรัด หลักสูตรเร่งรัด การใช้อุปกรณ์ที่มีให้ แล้วก็มีการไอ้นี่การแบ่งดวงดาวเป็นสี่ระดับ หนึ่งดาวที่มีชั้นบรรยากาศที่หนาแน่นยังไม่มีสิ่งมีชีวิตส่วนมากเป็นดาวที่มีแต่น้ำ ซึ่งดาวนี้เรียกยุคก่อเกิด สองดาวที่เต็มไปด้วยสัตว์ทะเลแต่ก็ยังไม่มีแผ่นดิน ซึ่งดาวนี้เรียกยุคสัตว์น้ำครองโลก สามดาวนี้มีพื้นดินและมีสัตว์ทะเลและมีแมลง ซึ่งดาวนี้ก็เรียกว่ายุคแมลงครองโลก และมีระดับสี่ดาวที่สัตว์เลื้อยคลานมีมาก ยุคสัตว์เลื้อยคลานของโลก เป็นยุคที่เหมาะแก่การตั้งอาณานิคมเพราะว่าเป็นแหล่งอาหารที่ดี ถึงสัตว์ทะเลและแมลงแต่ก็กินได้ แต่ด้วยโครงสร้างที่ยังไม่ซับซ้อนจึงเป็นแหล่งพลังงานที่ให้น้อย ส่วนดาวที่อยู่นอกเหนือจากนี้ ที่เป็นดาวหินแก๊สก็ไม่เหมาะแก่การตั้งอาณานิคม รอนเขาปวดหัวมาก เขามาเพราะอยากได้ดวงดาว แต่ต้องมานั่งฟังอะไรพวกนี้ แล้วเวลาก็ผ่านไปการฝึกอบรมใช้เวลาเพียงหนึ่งอาทิตย์ แล้วรอนก็ได้ขึ้นยานของตัวเอง ตัวเขาได้รับการฝึกมายานมันขับฝึกขับยานมาแล้ว ออกเดินทาง และการเดินทางของรอนเพื่อจับจองดวงดาวก็ได้เริ่มขึ้น